จึ้ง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 ดูหน้าชิลูก อืมนี่แผล แผลเริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ หมอบอกว่าน้องหัวกะโหลกน้องอาจจะร้าวนะคะ ตรงนี้เป็นบุ๋มๆเลยนะ ตรงนี้เป็นบุ๋มๆแต่ทีเนี้ย ต้องไปทำทีซีสแกนที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ แต่แม่ไม่ไปทำอะไรให้น้องนะคะ แม่จะเลี้ยงแบบว่าให้เพื่อนเลี้ยงแบบ คือน้องแบบนี้เลยเนาะ ถ้ายิ่งไปทำอ่ะ น้องจะยิ่งอาการหนักกว่าเดิม แม่จะไม่ทำอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องกินได้ น้องกินได้ นอนได้ปกตินะคะ คือตรงนี้จะเป็นแบบน้องอาจจะโดนรถชนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงนี้เลยเป็นแบบเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกะโหลกจะร้าวเพราะว่าตรงนี้หัวจะบวมเนาะ น้องจะบวมแต่ว่าก็ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มดีขึ้นแล้วนะ เนี่ยหมอบอกว่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้ค่ะจะเป็นจะเป็นบุ๋มๆแต่แม่ไม่กล้าจับแรงเนาะแต่แม่จับสัมผัสได้แม่รู้ว่าว่ามีเนาะ เนี่ยหมอบอกว่าน่าจะโดนรถชนมา นี่ถ้าไปทำอย่างอื่นก็ทำให้ร่างกายน้องแย่เปล่าๆดูแลกันไปแบบนี้น้องกินได้อะไรได้เราก็ดูแลให้ดีที่สุดเนาะ ทำน้องให้ดีที่สุด รักษาน้องให้ดีที่สุด ในการแบบดูแลใส่ใจน้องแหละเนาะ ดูแลใส่ใจน้องผ้าแล้ว เปลี่ยนผ้าให้แล้ว เปลี่ยนผ้าใหม่แล้วนะลูกเนาะ ผ้าเก่ามันเลอะนะลูกเนาะ อืมจับมือกันจับมือกัน จับมือแม่ จับมือแม่ แม่ต้องหมุนชาม หมุนชามตามหัวน้อง เพราะว่าถ้าชาถ้าข้าวหมดก็ต้องหมุนชามตาม เพราะว่าน้องจะเอียงหัวไปแต่ข้างโน้นข้างเดียวเนาะ แม่ก็หมุนชามไปแต่กินเก่งมากนะคะ กินเก่งมากเห็นไหมแต่กินไปสักพักหนึ่งคอจะตรง หัวจะตรง หัวจะตรง แต่พอเวลาน้องอิ่มน้องก็จะเอียงไปข้างโน้นอีกเหมือนเดิม เพราะว่าข้างโน้นที่ว่า ที่ว่าเอ่อน่าจะเป็นกะโหลก ร้าวนะคะ เนาะแต่ก็ไม่ต้องเป็นอะไร น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วแหละ เพราะว่าเราจะดูแลกันให้ดีที่สุดเนาะ
บ้านแล้วลูก
กลับบ้านแล
บ้านดี้กว่า
วกลับบ้านแล้ว ดูดูดูแมว แมวโรงพยาบาล
กลับบ้านเราดีกว่าเนาะ
กลับบ้านแล้วลูก กลับบ้านแล้ว เอ๊ะกลับบ้านแล้วลูกคนเก่ง กลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านนะลูกนะ จะได้ไปประคบประหงมกัน
เออใช่พี่พี่ขอถุงพลาสติกห่อให้พี่หน่อยนะขอบคุณมากค่ะลูก
จะได้ไปประคบประหงมกันนะลูก กลับบ้านนะคะลูกอืม อืมไปอยู่กับแม่ดูหน้าคนสวยใช่ไหมลูก ข้าวหอม กลับบ้านนะคะลูก กลับบ้านนะลูกนะ กลับบ้านแล้วนะคนเก่ง กลับบ้านนะลูก อืม กลับบ้านนะลูกนะตาแป๋วเลย ตาแป๋วเลยลูกกลับบ้านกลับบ้านแล้วดูหน้าดูมือดูมือเข้า ข้าวหอมเจ๊เอ๋สวัสดีค่ะก่อนลูก หนูกำลังจะกลับบ้านนะคะ แม่มารับหนูกลับบ้านแล้วใช่ไหมลูก เด็กน้อยน่าสงสารจังเลยลูก อืม หนูกำลังกลับบ้านดูดูดูเอาขาเอาขาไว้หน้า ดูเอาขาไว้หน้าที่หัวตัวเองเหรอลูกเออ อุ้ยเลี้ยงง่ายมากเลยลูก ไม่งอแงเลยลูกไม่ดิ้นเลยลูก เก่งมากเลยข้าวหอม เก่งมากๆเลยลูกกลับบ้านนะคะคนเก่งของแม่ กลับบ้านกลับบ้านไปเร็วกลับบ้านกัน โอ้ยมาส่งแม่ที่บ้านมองแม่ใหญ่เลยลูก โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก มาส่งแม่ที่บ้านมองแม่ใหญ่เลยอยากอยู่กับแม่เหรอลูก โอ้ยอยากอยู่กับแม่เหรอคะลูก ไปอยู่กับแม่จ้าเอ๋นะลูกนะเดี๋ยวแม่ตามไปดูทุกวันนะลูกนะ แม่จะไปหาหนูทุกวันนะคะลูก อ๋อมาส่งแม่ที่บ้าน แม่มาเอาอาหารให้ แม่มาเอาอาหารเปียกให้ เพราะว่าอาหารน้องยังไม่มีอ๋อ น่าสงสารจังเลยลูกเดี๋ยวแม่ตามไปนะลูกนะแม่เอามอไซค์ตามไปนะลูกนะ อ๋อคนเก่งของแม่ดูเขารู้เรื่องอ่ะดูสิมองแม่ใหญ่เลย มองแม่ใหญ่เลยเออ มองใหญ่เลยลูก เข้าบ้านแม่แม่ลูกเข้าบ้านแม่ไหม เข้าไหม อ๋อจะเข้าเหรอลูก อยากเข้าเหรอลูก อ๋อ เดี๋ยวแม่ไปรับนะแม่มาเดี๋ยวแม่จะรับมาเที่ยวบ่อยๆนะลูกนะ แม่จะรับมาเที่ยวบ่อยๆนะ จะรับหนูมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวต้องเอาไปเอามาเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยๆนะกลับบ้านนี้บ้านโน้นนะสองบ้านนะลูกนะ หลับตาปี๊บคือรับรู้ หลับตาปี๊บคือรับรู้ อืมมันเก่งนะลูกนะ บ๊ายบายเดี๋ยวแม่ไปหา